สวัสดีนะคะทุกคน เผื่อมีคนอยากได้ไทยเย็นนะคะ มีคนขอไทยเย็นมานะคะ เผื่อมีคนอยากได้ไทยเย็น ไทยเย็น หุ้นไทยช่อง9นะคะ หุ้นไทย ตัวนี้เป็นสูตรนะคะ หุ้นไทยช่อง9ไทยเย็น10บน 10บนนะคะ ตัวนี้ฮะเด่น2ตัว เด่น3คู่นะคะ เด่น3สายรูด สายรูปเด่นมากมายแล้วให้ตัวนี้แล้วกันนะคะ ฟัน9นะคะ นะดูแล้วนะคะ มันเด่นมากมายตัวนี้ ฟัน9นะคะ 91 94 97นะคะ 92 04 01 07 1 4 4 5 9 1 9 9 1 1 4 ตามนี้นะคะ หุ้นไทยเย็นนะ ดื่มน้ำก่อน ตอนนี้เราก็ให้ไทยเย็น เพราะว่าเน็ตมันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ ช่วงนี้ มันจะโหลดตรงนี้ค่ะ เน็ตก็ไม่ดีตามนี้ค่ะหุ้นไทยเย็น ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ตามนี้เลยหวยสูตร 10 บน 3 ตัวเด่นนะคะ 2 ตัว ดึงออกมาให้เด่น9รอง4ท้ายเจาะ8ตัวนะคะ ตามนี้เลย ทีนี้ก็จับวินเองได้นะคะ ขอให้มานะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะ ซื้อตัวไหนขอให้ถูก ซื้อตัวไหนขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดก็ให้ถูกกันอีกนะคะ สุดท้ายนี้แล้วขอบายบาย